เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการต่อท่อ พี วี ซี เครื่องสูบน้ำท่อเข้าออกหนึ่งนิ้วตัวนี้นะครับซึ่งพี่น้องเม่นถามนะครับว่าแนะนำวิธีต่อท่อ พี วี ซี นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมจะใส่ท่อ พี วี ซี นะครับขนาดหกหุนนะครับผมลดมาเป็นหกหุนนะครับเพราะไอ้ในกล้องนะครับทางร้านจะแถมตัวขอต่อมาให้แบบนี้นะครับผมตัวขอต่อตัวนี้นะครับเราก็สามารถเอาเอาของงอนะครับผมของงอหกหุนนะครับมาซุบเข้ากับตัวขอต่อได้เลยครับเราก็มันจะรวมนิดนึงนะครับผมก็เอายางในรถนะครับผมไอ้ยางในรถเนี่ยไอ้ยัดเข้าไปให้มันแน่นแล้วก็พันด้วยยางในรถนะครับบ่ให้อากาศมันเข้าเพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถเอาท่อหกหุนนะครับมาต่อเข้ากับหัวกะโหลกนะครับแล้วก็เอาไปยื่นลงน้ำนะครับสูบน้ำขึ้นจากสระจากบ่อได้เลยนะครับผมขันให้แน่นนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเพียงแค่นี้นะครับผมเราก็สามารถเอาท่อหกหุนตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปกับคอต่อของงอนะครับของงอหกหุนเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปดูดน้ำขึ้นจากสระซึ่งตัวนี้มันจะเป็นปั๊มห้อยโค้งนะครับเติมน้ำให้เต็มก้อนนะครับเป็นเครื่องสองจังหวะเติมน้ำมันเบนซินผสมสองที่พี่น้องครับเติมน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรต่อสองที่สามฝาประมาณนี้นะครับตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับผมราคาพันกว่าบาทเองนะครับซึ่งตัวนี้ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับยกเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับเอาไปสูบน้ำจากให้หน้าจุกสูบน้ำจากสระจากบ่อได้หมดเลยนะครับแนะนำเลยนะครับหากพี่น้องตามหาเครื่องสูบน้ำสองจังหวะมาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันสินค้าตรงปกส่งตรงจากแบรนด์นะครับผมนะฮะการต่อกับต่อง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องครับลองนำไปปรับใส่เบิ้งครับผมหากพี่น้องสนใจกะจิ้มที่กลางครับ